ชุดคาราโอเกะระดับตำนานที่ไม่ได้มีดีแค่ร้องเพลง นี่คือชุดคาราโอเกะจากทาง JBL นั่นเอง ประกอบด้วยแอมที่เป็นซีรีส์ BEYOND อันนี้เป็น BEYOND สาม แล้วก็ลำโพงนะครับ เป็นลำโพง PASION Series สิบสอง นิ้วนะครับ แน่นอนว่าเอาไว้ร้องคาราโอเกะเนี่ยเสียงดีมากๆนะครับผมแต่มันยังสามารถเอาไปใช้อย่างอื่นได้อีก อย่างเช่นงานห้องประชุมห้องสัมมนาเนาะที่จะต้องใช้ไมค์อะไรเงี้ยเปิดเพลงอ่ะตัวนี้ก็ไปติดตั้งได้เช่นเดียวกันครับ หรือว่าเอาไว้ฟังเพลงดูหนังนะครับในห้อง home theater เนี่ยตัวเนี้ยก็รองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ input เหมาะมากๆสำหรับพวกห้อง home theater แล้วทั้งแอมและลำโพงเนี่ยมันออกแบบมาคู่กันเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถเลือก preset ของลำโพงใน power amp ได้เลย นี่เราใช้เป็น PASION สิบสอง ใช่ไหมเราเลือก PASION สิบสอง แค่นี้ก็เสียงดีแล้ว แล้วก็มีเอฟเฟกต์ในตัวพร้อมนะครับ ใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็เสียงดีด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกัน
มันเมียใครกันละวะ ฉลบมาให้มอง บ่อยๆ อุบะงามอร่อยน่าจุ่มจิ้ม เปิดยิ้มโรยหวาน แม่เอ๋ยแม่ดอกงิ้วทองพี่ขอแค่มองเท่านั้นนงคราเนอ